เปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับ เริ่มที่ KTB นะครับ รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนพฤศจิกาออกมาเป็นธนาคารสุดท้ายนะครับ มีสินเชื่อเติบโตในเดือนนี้สูงที่สุดในกลุ่มธนาคารนะครับ โดยเพิ่มขึ้นถึง 3.3% month on month นะครับ และทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 56 แล้วนะครับ ถึง 8.4% year to date นะครับ โดยสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับ คาดว่ามาจากสินเชื่อธุรกิจเป็นหลักนะครับ ซึ่งทำให้ KTB เป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเพิ่มขึ้นมากที่สุดในเดือนนี้นะครับ และทำให้ KTB เป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในปี 57 เมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่นะครับ แล้วถ้าดูทั้งกลุ่มธนาคารนะครับ ก็เป็นรองแค่ LH Bank ธนาคารเดียวนะครับ ทางด้านเงินฝากนะครับ เติบโตโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับ โดยเพิ่มขึ้นถึง 6.6% month on month นะครับ และเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 56 แล้วนะครับ ถึง 14.4% year to date นะครับ คาดว่าการที่สินเชื่อของ KTB เติบโตเด่นในไตรมาส 4 นะครับ ประกอบกับปกติรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับ ทั้งที่มาจากสินเชื่อและการทำธุรกรรมต่างๆ จะเติบโตขึ้นด้วยในไตรมาสนี้นะครับ และการที่ยังคาดว่าในช่วงไตรมาส 4 KTB จะมีเพียงการตั้งสำรองปกตินะครับ ไม่มีการตั้งสำรองพิเศษที่เคยเป็นสาเหตุสำคัญทำให้ผลประกอบการของ KTB ลดต่ำลง แต่ทางฝ่ายคาดว่ากำไรสุทธิไตรมาส 4 ของ KTB น่าจะลดลงจากไตรมาส 3 อยู่ดีนะครับ เนื่องจากเป็นปกติที่ไตรมาส 4 ที่ทุกธนาคารจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามยังคงประมาณการกำไรปี 57 นะครับของ KTB ไว้ที่ 35,000 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 2.1% year on year และคาดว่าปี 58 นะครับ จะเติบโตสูงขึ้นได้นะครับ 8.9% นะครับ ไป 38,000 ล้าน ยังคงราคาพื้นฐานไว้ที่ 25 บาทนะครับ มองว่า KTB เป็นธนาคารที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลนะครับ จะทำให้ KTB เป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะครับ แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ KTB
โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ ก็คุยทาง preview กับทางผู้บริหารนะคะในไตรมาส 4 เนี่ยก็โดยปกติเนี่ยไตรมาส 3 กับไตรมาส 4 จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของตัวธุรกิจโรงพยาบาลนะคะ แต่ในไตรมาส 4 เนี่ยก็จะ soft ลงจากไตรมาส 3 เล็กน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเพราะว่ามีช่วงวันหยุดไม่ว่าจะเป็นช่วงรัฐธรรมนูญ ช่วงวันเฉลิมนะคะ แล้วก็ช่วงวันปีใหม่นะคะ มีวันหยุดเทศกาลหลายวันก็จะรายได้ก็จะอ่อนตัวลงเล็กน้อยเมื่อถ้าเทียบกับตัว quarter 3แต่ถ้าหลังจากที่ได้ข้อมูลก็คือว่า กับทางผู้บริหารเนี่ยก็รายได้ก็ไม่น่าจะลดลงมากนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในทิศทางที่อยู่ในระดับสูงอยู่นะคะ ค่ารายได้อยู่ที่ 634.06 ล้านบาทนะคะ ยังคงเติบโตมาจากลูกค้าเงินสดนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาเป็นระดับ A class เนี่ยก็จะอยู่ในเป็นพวกที่มีความรุนแรงของโรคนะคะ แล้วก็เป็นโรคที่มีความซับซ้อนเรื้อรังนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวรายได้ยังมีการเติบโตที่ดี แล้วก็รวมทั้งรายได้จากในส่วนประกันสังคมด้วย แล้วก็ตัว รายได้จากตัว IPD ของโครงการภาครัฐก็ยังเติบโตยังดีอยู่นะคะ คาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 126.97 ล้านบาท ใกล้เคียงกับไตรมาส 3 ที่ 127.53 ล้านบาทนะคะ 9 เดือนเนี่ยเขามีกำไรออกมาแล้วอยู่ที่ 368.85 ล้านบาท โตขึ้น 20.16% year on year นะคะ ส่วนทั้งปีเนี่ยเราก็คาดว่าจะโตขึ้น 17.27% year on year อยู่ที่ คาดรายได้นะคะ โตขึ้น 17.27% year on year ที่ 2,600 ล้านนะคะ โดยที่มองว่า gross margin อาจจะแคบลงเล็กน้อย เพราะว่ามีการขยายตัวในตัวส่วนของตัวห้องตรวจ IPD เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีการลงทุนในธุรกิจในตัวโรงพยาบาลที่อื่นๆด้วยนะคะ รวมทั้งปีนี้เราคาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 495.82 ล้านบาท โตขึ้น 19.65% year on year แล้วก็ถ้าเกิดมองต่อเนื่องไปในปี 2558 นะคะ เราก็ยังมองรายได้โตได้อีก 17%นะคะ กำไรโตได้อีกประมาณ 20.42%นะคะ ด้วยปัจจัยหลักๆก็คือในเรื่องการขยาย capacity ของเขานะคะ โดยที่เขา จะมีแผนที่จะเพิ่มเตียงจาก386 เตียงมาเป็น 544 เตียง ก็คือเพิ่ม capacity ได้อีก 40.9% นะคะ อันนี้ก็มีการเพิ่มใน โรงพยาบาลจุฬารัตน์ในที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 48 ในปี 2557 เนี่ยมีเพิ่ม 48 เตียงที่จุฬารัตน์ 11 แล้วก็จะเพิ่ม 50 55 เตียงที่จุฬารัตน์ 3 นะคะ ในปี 58 นะคะ แล้วก็ในปี 59 ก็จะเพิ่มที่จุฬารัตน์ 9 อีก 55 เตียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรองรับการขยายตัวของผู้ป่วยในที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็ปรับราคาพื้นฐานขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ปรับคำแนะนำนะคะ จากถือมาเป็นทยอยซื้อนะคะ คือเดิมเคยหุ้นตัวนี้ขึ้นไปประมาณ 20 บาทต้นๆนะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมา เมื่อวานปิดที่ 18 บาทนะคะ ราคาพื้นฐาน 19 บาทนะคะ ก็มีบวก Capital Gain กับตัว Dividend Yield แล้วเนี่ยก็ผลตอบแทนประมาณ 7.7%แนะนำทยอยซื้อนะคะ
ก็เป็นตัวน้ำประปาไทยนะครับ TTW นะครับ ถ้าหากมาดูในไตรมาส 4 เนี่ยเราจะพบนะครับว่ายอดขายน้ำดิบเนี่ยมีการหดตัวลง 2.4% เทียบ year on year นะครับโดยสาเหตุหลักที่มีการหดตัวเนี่ยก็คือในพื้นที่ของตัวประปาปทุมนะครับซึ่งมีการหดตัวลงไป 5.5% นะฮะสาเหตุก็เนื่องจากการประปาภูมิภาคเนี่ยมีโรงประปานะครับในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้มีการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็แรงดันก็เลยทำให้มีการส่งน้ำประปาเข้ามาในพื้นที่ที่ทับซ้อนกันนะฮะก็เลยส่งผลให้ยอดขายในส่วนของตัวปทุมเองเนี่ยหดตัวลงนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูในแง่ของรายได้เนี่ยก็จะพบว่ายังคงโตได้อยู่นะครับที่ 2.2% นะครับสาเหตุที่ตัวรายได้ยังโตได้เนี่ยก็เนื่องมาจากการปรับขึ้นค่าน้ำประปาเมื่อตอนต้นปีนะครับในส่วนของเรื่องของการขยายกำลังการผลิตนะครับก็มีความชัดเจนไปแล้วนะฮะหลังจากที่ได้มีการจ้าง CK นะครับในการก่อสร้างนะครับโดยตัว TTW เองเนี่ยจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตนะฮะ จาก 4.4 แสนลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยอีก 4 แสนลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยจะยังไม่ได้ใช้กำลังการผลิตเข้ามาทั้งหมดนะฮะเริ่มแรกเนี่ยก็จะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาที่ 100,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันก่อนนะครับโดยเงินลงทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 ล้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากเงินกู้แล้วก็หุ้นกู้นะครับรวม 3,000 ล้านบาทนะครับระยะเวลาก่อสร้าง 2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังการผลิตใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาในปี 60 นะครับส่วนโครงการที่ 2 ก็คือในส่วนของประปาปทุมนะครับก็จะเพิ่มกำลังการผลิตจาก 3.88 แสนลูกบาศก์เมตรนะเพิ่มอีก 100,000 นะครับ โดย เริ่มแรกเนี่ยจะเพิ่มกำลังการผลิตที่ 5.7 หมื่นลูกบาศก์เมตรก่อนนะครับเงินลงทุนเนี่ย367 ล้านอันนี้จะใช้กระแสเงินสดข้างในทั้งหมดนะครับระยะเวลาก่อสร้าง 1 ปีนะครับกำลังการผลิตใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาในปี 59 นะครับการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยก็เพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตนะฮะซึ่ง ตัวบริษัทคาดนะฮะกำลังการผลิตเดิมของตัวปทุมเองเนี่ยน่าจะเต็มภายในปี 58 นี้ปลายปี 58 นะครับแล้วก็มองว่าตัวการใช้น้ำประปาเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปถึงเป็น 8.81 แสนลูกบาศก์เมตรนะครับต่อวันในปี 77 นะครับส่วนปทุมเองเนี่ยปัจจุบันใกล้เต็มแล้วนะครับ คาดว่าความต้องการเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 4.68 แสนลูกบาศก์เมตรได้ในปี 66 นะครับการขยายก็เพื่อจะรองรับการเติบโตให้มีอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ป้องกันคู่แข่งขันที่อาจจะเข้ามาถ้าเกิดการขาดแคลนน้ำประปานะครับในเขตพื้นที่ในส่วนของการปรับขึ้นค่าน้ำที่กระทำทุกปีนะครับ ตอนนี้เนี่ย2ใน 3 ส่วนเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าจะได้ปรับขึ้นนะครับก็คือในส่วนของปทุมนะครับจะได้ปรับขึ้น 2.16% นะครับแล้วก็ส่วนที่เกิน 300,000 ลูกบาศก์เมตรแรกนะฮะจะได้ปรับขึ้น 1.81% ก็ยังเหลือในส่วนของ 300,000 ลูกบาศก์เมตรแรกนะฮะที่ยังต้องใช้เงินเฟ้อของเดือนนี้นะครับเป็นตัวคำนวณอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากนะครับภาวะเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำนะครับก็ทำให้การปรับขึ้นค่าน้ำเนี่ย ได้ไม่สูงนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากการปรับลดค่า FT นะครับของไฟฟ้านะครับซึ่งได้ประกาศลดในช่วงของวันที่ 1 มกราคมถึง 1 เมษายนนะครับปี 58 นะครับลง 10 สตางค์ต่อหน่วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นทุนของเขาเนี่ยปรับตัวลงได้นะครับเรายังคงคาดการกำไรในปี 57 58 ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาพื้นฐานเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ปรับอะไรนะฮะยังคงไว้ที่ 13 บาทนะครับโดยยังคงรอดูความชัดเจนในเรื่องของตัวปทุมนะฮะที่ ว่าการผลกระทบจากของน้ำประปาการประปาภูมิภาคเนี่ยจะยาวนานแค่ไหนนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเคยเกิดมาแล้วนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสัก1ปีเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับ ถัดมานะครับก็เป็นตัว warrant นะครับวันนี้จะมี warrant เข้าใหม่1ตัวนะครับ ก็คือตัว AJD ว1นะครับตัวนี้เนี่ยให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิมเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนปี 57 นะครับในสัดส่วน 4 หุ้นเดิมต่อ 1 ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ไม่คิดมูลค่าจำนวนที่เข้าเนี่ยก็คือ 750 ล้านหน่วยนะครับอัตราการใช้สิทธิ์ก็คือ 1 ต่อ 1 ที่ 2 บาทนะครับอายุ 5 ปีนะครับใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสนะครับโดยจะใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยก็คือ 30 กันยาปี 58 นะครับ หากดูในเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับ ที่ Intrinsic Value เนี่ยเราจะพบว่าAJD ว1เนี่ยจะมีมูลค่าเหมาะสมที่ 1.82 บาทนะครับเนื่องจากราคาปิดของตัวแม่เนี่ยอยู่ที่ 3.82 บาทนะครับแต่หากประเมินด้วยวิธี Black-Scholes Model นะครับบนราคาปิดเมื่อวานที่ 3.82 เนี่ยเราจะได้ราคาเหมาะสมออกมาอยู่ที่ 2.8 ถึง 3.07 บาทนะครับ แล้วก็มีข่าวนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว TTA นะครับผู้บริหารก็ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวในสื่อต่างๆนะว่าสนใจ เข้าลงทุนในธุรกิจโรงกลั่นแล้วก็ค้าปลีกนะครับ โดยเงินที่จะใช้ในการลงทุนเนี่ยก็จะมาจากการเพิ่มทุนที่จะเรียกชำระในเดือนกันกุมภาพันธ์ปี 58 นะครับซึ่งเราก็ได้มีการเขียนบทวิเคราะห์ไปแล้วในเรื่องของสัดส่วนต่างๆนะครับแล้วก็เงินสดภายในนะครับเมื่อรวมกับการกู้ยืมเนี่ยก็จะสามารถมีเงินลงทุนนะครับได้ถึงราว 20,000 ล้านบาทนะครับโดยธุรกิจโรงกลั่นที่ผู้บริหารให้สัมภาษณ์เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นตัวของบางจากนะครับซึ่งตัวปตท.เองเนี่ยมีแผนที่จะขายออกนะครับถ้าหากมาดูเนี่ยปตท.ถือหุ้นในบางจากอยู่ 22.22% นะครับเมื่ออิงราคาปิดเมื่อวานคิดเป็นมูลค่าที่ 11,994 ล้านนะครับซึ่งก็ยังอยู่ในวงเงินนะครับที่สามารถจะกระทำได้นะครับก็มองว่า ก็มีความเป็นไปได้นะฮะที่จะเข้าซื้อหุ้นบางจากได้นะครับหากได้รับการผ่อนผันที่ไม่ต้องทำคำ tender ทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องติดตามความคืบหน้าถึงความชัดเจนนะเนื่องจากมีหลายรายสนใจที่จะเข้าลงทุนในตัวบางจากนะครับทางฝ่ายยังคงแนะนำซื้อนะครับจากราคาหลังเพิ่มทุนที่เราเคยประเมินเนี่ยก็ยังสูงกว่าราคาปัจจุบันนะอีกทั้งการทำ M&A ขนาดใหญ่เนี่ยเรามองว่าจะมีผลต่อการทำธุรกิจของบริษัทในอนาคตนะครับยังคงราคาพื้นฐาน 25 บาทนะครับโดยรอราคาจองที่แน่นอนก่อนนะครับแล้วก็ตัว BWG นะครับบริษัทย่อยได้รับส่งเสริมการลงทุนผลิตไฟฟ้านะครับโดย BLI เนี่ยเขาได้มีการแจ้งโครงการที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งหมด 13 โครงการนะครับโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีโครงการของบริษัท EarthTech นะครับ Environment นะครับซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าเป็นบริษัทย่อยของตัว BWG นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะนะครับขนาด 9.4 เมกะวัตต์เงินลงทุน 1.2 พันล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะฮะซึ่งก็เป็นที่ตั้งของหลุมฝังกลบขยะอุตสาหกรรมของตัว BWG เองนะครับวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมาจากขยะในบ่อฝังกลบแล้วก็ขยะอุตสาหกรรมที่ไม่อันตรายที่เขาเอานำมาอัดแท่งเป็นเชื้อเพลิงสำเร็จรูปนะฮะซึ่งเขาก็ได้มีการทำโครงการ ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ ถ้าหากมาดูในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยจะพบว่า BWG เองเนี่ยผลประกอบการก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้นะฮะก็ค่อนข้าง ต่ำกว่าที่คาดไว้พอสมควรนะครับ แต่ผู้บริหารเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการเข้าสัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำประมาณการใหม่เนี่ยก็คงจะยากนะครับ แต่จากข่าวที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI นะฮะซึ่งเป็นธุรกิจที่นักลงทุนให้ความสนใจมากเนี่ยเรามองว่าน่าจะมีผลบวกต่อราคาหุ้นนะครับ เราก็แนะนำเก็งกำไรในข่าวการได้รับการส่งเสริมในเรื่องของโรงไฟฟ้าจากขยะนะครับ ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ